ค่ะมาคุยกันต่อกัน News Hour ชั่วโมงค่ะสุดสัปดาห์นะคะอ่ะเดี๋ยวขอทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันสักนิดนึงว่ามีใครอยู่ด้วยกันบ้างนะคะอย่าลืมอย่าลืมช่วยกันแชร์นะคะมีคุณคัมพีร์นะเอ่อก็พี่เขาคุยกันเขาพูดบอกว่าฉีดกันไปเลยไหมสิบเข็มไปเลยจะได้ภูมิขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะ
<laughs>
<laughs> พี่พี่คัมพีร์ก็เลยบอกว่าฉีดแบบนี้แขนพรุนแขนพรุนไปหมดเลยนะครับนะ
ของหายากแหงของหายาก
อ่ะ <laughs> มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าเข็มหนึ่งยังไม่เริ่มเลยครับ
หายากกว่านี้ก็หายากกว่าพวกโคเคนยาไอสิกะ
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอพี่โส
เนี่ย
ใช่ไหม
แอมเฟตามีนหาง่ายกว่าอีกอะ
โอ้
โธ่ วัคซีนเนี่ย
อืม อย่าคิดว่าไม่จริงนะพี่โสเนาะ
จริง
ใช่นี่ประเทศเรายังแบบ ยัง คือเราเงินเราก็มีแต่มีจำกัดนะนะแต่ว่าอย่างบางประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะไปซื้อวัคซีนเลยเนาะพี่โสเนาะ เออ
ใช่
อย่างประเทศใหญ่ๆอย่างเงี้ย รู้สึกอเมริกาเงี้ยมีวัคซีนเกินจากจำนวนที่ต้องการกี่เท่าอ่ะสามเท่าสี่เท่าอย่างเงี้ย
ใช่ ประเทศเล็กอิสราเอลก็มีเยอะเหมือนกัน
อืม
จะบริจาคให้ปาเลสไตน์หนึ่งล้านโดสไงเขาไม่เอาเพราะว่ามันใกล้หมดอายุ
อือหือ
นะของไฟเซอร์ด้วยมั้ง
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่เอา
ใช่ ค่ะนะฮะอ่ะพี่ฉัตรมงคลบอกขนาดถนนเพชรเกษมยังนับหลักกิโลเมตรไม่ทางเดียวกันเลยแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะเริ่มวันเดียวกันหรือ <laughs> อ๋อวันนี้มีวอลเลย์บอลมีหน้า
คนดูน้อยเหรอ
มีวันมีวอลเลย์ก็ก็ หย่อนหย่อนนิดหน่อยแต่ก็ยังมีอยู่ค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่ะอ๋อมีวอลเลย์บอลโอเคเห็นบอกว่าเซต
วันนี้ไทยแข่งกับอะไรไม่รู้
ไม่แน่ใจเลยนะคะ
ช่วงหลังไทยชนะเรื่อยนะเมื่อก่อนแพ้รวดแพ้รวดแพ้รวดอ่ะ เมื่อวานชนะเลยนะชนะแคนาดาใช่ไหม
บอก ค่ะ นงก็ไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามเลยว่า
ช่วงนี้มันมีแข่งเทนนิสด้วยมีโคปาอเมริกาด้วยมีทั้งยูโรมีสารพัดอย่างนะอืม
อะไรยังไง มีบอล
แต่ส่วนใหญ่ก็มีข่าวเรื่องโควิดที่ทั้งวันทั้งคืนล่ะ
ไทย อ๋อวันนี้ไทยแข่งกับอิตาลี ไทยนำอยู่หนึ่งเซต อ่าโอเคอ่าอ่า
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรดูสลับ ฟังเสียงเอา รายการที่ฟังเสียงพอไม่ต้องดูหน้า
<laughs> อ๋อ
ดูว่าดูนั่นไปดูวอลเลย์บอลไป
อ่าดูวอลเลย์บอลด้วยฟังไปด้วยนะคะเออ
อ่าฟังเสียงเราพอ
ค่ะนะอ่ะทีนี้เรื่องหนึ่งร้อยยี่สิบวันเก็บตกกันสักนิดนึงเมื่อวานเราก็จัดไปพอสมควรแล้วนะคะอ่ะทีนี้วันนี้ท่านนายกโพสต์ Facebook บอกว่า พูดเรื่องบอกผมขอกล่าวถึงสิ่งที่พูดไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอีกครั้งเรื่องตั้งเป้าให้ประเทศไทยต้องพร้อมภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือประมาณต้นเดือนหรือประมาณตุลาคม
เขียนเองเหรอ
ไม่หรอก
แอดมินเหรอ
ใช่น่าจะเป็นแอดมินให้ค่ะ แต่อาจจะแบบว่าพูดมาแล้วก็ อันนี้ไม่ทราบ พูดมาแล้วก็ให้ประมาณนี้แล้วก็ให้ไปกาวผิดแล้วก็โพสต์งี้หรือเปล่านะะแต่ว่าเมสเสจวันนี้ก็คือว่า เดือนตุลาคมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศได้โดยไม่มีเงื่อนไขที่จะสร้างความยุ่งยากจนเกินไปหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนเข็มแรกให้คนไทยอย่างน้อยห้าสิบล้านคนแล้ว พี่โสตรงนี้แสดงว่าลุงตู่อะ รู้แล้วนะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ท่านพูดอะคือมันแค่เข็มแรกนะห้าสิบล้านคนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือ ต้องถามทางการการแพทย์ถามคุณหมอเขาว่าห้าสิบล้านคนแล้วเปิดประเทศแบบ ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโดยไม่มีเงื่อนไขที่ว่ายุ่งเกินไปที่ว่านี่นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ายุ่งเกินไปเนี่ยคือหมายถึงอะไรนะ
อืม
<laughs> เออ มันเป็นความเสี่ยงหรือเปล่า มันเป็นความเสี่ยงขนาดไหนอะไรแบบนี้ด้วยนะพี่โสนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออ่ะเอาเป็นว่าท่านรู้ว่าที่ท่านพูดเนี่ยคือโดสแรกห้าสิบล้านคนค่ะพี่โส
อืม
นะคะอืมนะ ก็ทีนี้เนี่ยลองมาดูว่าทางเพจ Facebook ของคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุธานะคะวันนี้อาจารย์หมอทีเนี่ยโพสต์ เรื่องของ อาจารย์ใช้หัวข้อว่าทางโค้งจบแบบสวยหรือสาหัส นะทางโค้งจบแบบสวยหรือสาหัสนะคะโดยอาจารย์
ไอ้ทางโค้งมันแหกโค้งก็มีนะ
<laughs> นั่นสิ
มัน <laughs> มันแหกโค้งข้ามเลนไปปะทะกับคันรถที่ตามมาไปฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ่า
นะ
ใช
กร่ณี บี เอ็ม นั่นน่ะนะกับกับกับอะไรนะ กับสวิฟสวิฟเอ่
อ๋อบีเอ็มกับใช
อ
ข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่ง
หมอก็นึกถึงรายการนั้นเหมือนกันนะแหกโค้งเนี่ยแซงโค้งข้ามเกาะไปฝั่งนู้นก็ได้หายนะกันพอกัน
อ๋อ แล้วยิ่งมีคนเชียร์เงี้ยพี่ซิ่งเลยซิ่งเลยอย่างงี้ใช่ไหม
เออซิ่งเลยซิ่งเลยซิ่งลุงเอาเลยลุงลุงลุงประกาศไปลุงดันทุรังไปเลยลุงเอาเลยเอาเลยอย่ากลัวมันถึงเวลาหาข้อแก้ตัวได้เอง
ลุง
จะไหวเหรอมันใช่เหรอ
แล้วเผอิญเรานั่งอยู่ในรถลุงด้วยไง
ฮะ
<laughs>
นั่งเรือแป๊ะนะเรือแป๊ะอะไรลุงเรือแป๊ะซิ่งเรือแป๊ะซิ่งนะหินโสโครกก็มีไอ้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 มรสุมอยู่ข้างหน้านู่นนะ
ซิ่งเลย ค่ะ
นะแถมเรือรั่วต่างหากนะแถมกำมลตีนี่ต่างหากนะ
อ่า
แย่งตำรวจแต่งตำแหน่งใต้กงกันนะ
อ่า
แย่งตำแหน่งชุมโพกันนี่นะโอ้โหไม่จะเหลือเลย
อ่า แหกโค้งแหละ
แถมเรือโจรสลัดต่างหากนะ
โอ้ยได้เนี่ยนะ
แหกโค้งแหกโค้งแล้วก็ข้ามเลนไปชนก็ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ค่ะ
บอกคุณหมอเลย
เสียชีวิตนั่นน่ะ
ใช่
กระเจิดกระเจิงเสียชีวิตนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะทีนี้เนี่ยทางโค้งจบแบบสวยหรือสาหัสของอาจารย์หมอทีว่าอย่างนี้น้องบางช่วงนะคะคืออาจารย์ พยายามพูดถึงว่า ตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเราเนี่ยคือมียังมีผู้ติดเชื้อเป็นหลักพันหลายพันอยู่นะคะแล้วก็ตัวเลขมันก็จะประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมว่ามีผู้ป่วยที่อาการหนักที่แออัดแน่นอยู่ในโรงพยาบาลจนหาเตียงไม่ได้เนี่ย รวมทั้งเตียงใน ไอ ซี ยู เนี่ยนะเป็นตัวเลขจริงที่ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน อาจารย์บอกว่ารายงานตัวเลขในห้อง ไอ ซี ยู ที่อาจจะดูเหมือนคงที่ แต่มันไม่ได้คงที่นะแต่ว่ามันคงที่เพราะว่า มันเต็มเตียงเตียงมันเต็มสุดขีดกำลังแล้วอะ
อืม
นะคะแต่ที่ยังคงต้องพยุงชีวิตในห้องแยกโดยเข้า ไอ ซี ยู ไม่ได้เพราะว่าเตียงเต็มและต้องยื้อด้วยการใช้ออกซิเจนที่เรียกว่า High Flow ค่ะ บอกผู้ที่มีอาการหนักทั้งหมดเนี่ยต้องใช้อยู่ใช้ใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลนานขึ้นไม่ใช่อยู่เพียงแค่สิบหรือสิบสี่วันนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ผู้ป่วยหนักก็จะมีโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากโควิดเองและที่เกิดจากการติดเชื้อซ้ำซ้อนในโรงพยาบาลนะคะ อาจารย์พยายามเล่าถึงสถานการณ์อยู่นะว่า ยอดติดเชื้อยังมีอยู่และสถานการณ์ในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ยังมันหนักนะคะ ทีเนี้ยถ้าทราบถึงสถานการณ์จริงในต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศคงต้องประเมินกลับหมายถึงบุคลากรสาธารณสุขทุกระดับจำนวนของผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำแนะนำแพทย์อายุรกรรมทั่วไปซึ่งตอนนี้เป็นด่านหน้าที่สาหัสอยู่ณขณะนี้แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆว่าเพียงพอหรือเปล่ารวมไปถึงว่าเขาเหนื่อยไหมล้าไหมเพราะเขารับมือมานานแล้วนะพี่โสขาทั้งหมดทั้งมวลที่ว่านี้นะคะ ยังอย่าลืมเรื่องของการตรวจอีกซึ่งเราไม่ได้ตรวจแบบเชิงรุกเลยนะทีนี้เนี่ย
อสมเป็นตายได้ดียังไงก็ไม่รู้
เออ
หมดเรี่ยวหมดแรงไปยังไม่รู้
ค่ะอาจารย์ทิ้งท้ายบอกว่าก่อนที่จะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องคุมการแพร่ระบาดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้ระบบในโรงพยาบาลรวนเรและแน่นอนบุคลากรในโรงพยาบาลเนี่ยมีการติดเชื้อไปด้วยอย่างต่อเนื่องนะ การฉีดวัคซีนที่หวังว่าจะเป็นอาวุธวิเศษเนี่ยต้องคำนึงถึงความสามารถในการป้องกันเชื้อด้วยแต่ถ้าป้องกันไม่ได้อยู่เกิดมีการติดเชื้อขึ้นมาจะสามารถบรรเทาให้ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่หนักหรือไม่เสียชีวิตรวมไปถึงคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ติดเชื้อจะสามารถลดการแพร่เชื้อให้คนอื่นติดตามไปได้อีกมากน้อยเพียงใดคือมันเป็นเรื่องที่ว่าท่านต้องคิดไปถึงอ่ะ เป้าหมายหนึ่งร้อยยี่สิบวันทั้งประเทศจะเป็นทางโค้งที่สำคัญและอาจไม่ได้หมายถึงการที่ต้องได้วัคซีนอย่างเดียวแต่รวมถึง ตัวเชื้อว่าจะอ่อนข้อลงหรือไม่ประการสำคัญคือการตรวจต้องแม่นยำไม่ให้หลุดครอบคลุมทั่วนทั่วทุกคนในพื้นที่จนสามารถนำมาประเมินได้ว่ามาตรการทั้งหลายเหล่านี้สัมฤทธิ์ผลจริงหรือไม่ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยแม้จะฉีดครบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยสองเข็มก็ตามในที่สุดเนี่ยก็จะต้องเริ่มใหม่ สาหัสกว่าเก่าหรือไม่
ทั้งหมดเนี่ยที่คุณหมอ อธิบายความมาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้นำนักกอล์ฟรู้เรื่องเขาด้วยป่ะล่ะ
นี่ไง
มีใครสบคอธิบายอย่างนี้ไหม
อืม
มีใครกล้าพูดอย่างนี้ให้ท่านผู้นำฟังไหมเดี๋ยวท่านผู้นำก็วักเคยเอ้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 ยเขาหงอสิ ในเมื่อคุณ ไม่ใช้ทฤษฎีดอกไม้บานร้อยดอกเนี่ยนะให้ทุกคนแสดงความเห็นเต็มที่
อืม
เดี๋ยวข้าพเจ้าตัดสินใจว่าอันไหนมันโอเคไม่โอเคใช่ไหมล่ะนี่หนึ่งนะฮะเขาพูดนะฮะนะ
ไม่ให้พูด
แล้วตัวเองก็ไปบังคับขอใช้ความคิดเห็นตัวเองเนี่ยไปไปเล่นงานเขาเนี่ยนะไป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  impose upon เขาเนี่ยไปหรือว่าไปไปไป
กดเหรอ
อำนาจบาดใหญ่อะฮะ
อืม
ข่มเขาอะนะ
อืม ค่ะ
คือท่าทีลีลาการประชุมเนี่ยคือข่มเขาไม่ให้พูดอ่ะ เหมือนใครใครหัวตะปูโผล่มากูค้อนตอกโป๊กอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันจะไหวได้ไงคุณต้องเปิดกันทุกคนแสดงความเห็นอย่างฟรีอิสระเสรีเต็มที่ แล้วจากนั้นมาว่ามาดีเบตเต็มที่แล้วจากนั้นมาว่ากัน
อืม ค่ะ
นั่นคือสไตล์การ manage ที่ถูกต้อง
อืม
ไม่ใช่ว่ากูพูดของกูอยู่คนเดียวพร่ำกูอยู่คนเดียวเป็นพร่ำโบโวบ้าอย่างนั้นไม่ใช่
อืม
ความรู้ตัวเองก็ไม่มีเรื่องพวกนี้เรื่องที่ไหนล่ะ แล้วถ้าทำผิดพลาดไปก็ไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันใช่เหรอ
อืม อืม เนาะ คือมันไม่ใช่แค่ว่า อ่ะ คำนวณจากจำนวนโดสที่เราหวังว่าจะได้รับตามแผน แล้วมาตีเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน มันไม่
อาหมอเนี่ยหมอเนี่ยหมอพูดอย่างนี้มันพอท่านผู้นำลงเถียงมาเลยอ่ะพวกนี้เถียงมาเลยออกออกทีวีเถียงเลย
เออ นี่คุณหมอท่านก็พยายามวาดภาพให้ดู เฮ้ย มันมีหลายเรื่องที่ต้องคิดนะ
แล้วเขารู้ว่าบุคลากรทางการแพทย์เขาเหนื่อยจะตายสาหัสได้เลยนะ
อืม
แถมดีไม่ดีเขาพาไปทำเนียบฉีดให้เมียแล้วก็ วี ไอ พี ต่างหากเนี่ย
อืม
มันก่อนหน้านี้
นั่น
ปลุกคนในตีสามตีสี่มาทำงานอ่ะ มันใช่เหรอ <laughs> อะอย่างนี้คือการบริหารแบบผูกน้ำใจประชาชนเหรอ
อืม
ฮะ
อืม
แม้ทั้งคนนันทวิสารยังต้องให้พูดจาไพเราะเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อ่านนิทานมาก็เยอะนี่
อืม
ฮะ
อืม นะ
รู้ถึงหัวอกเขาอกเราบ้างสิไม่ใช่ว่าตัวเองสั่งปรับร้อยสิบวันร้อยสิบวันแล้วคำนึงถึงองค์ประกอบทั้งหมดหรือยังอ่ะผมต้องถามว่าเฮ้ยตกลงไอ้เรื่องนี้สบคเขาโอเคด้วยหรือเปล่าล่ะ
อืม ค่ะ
ทำไมหมอทุกคนเงียบหมดอ่ะ
อืม
นี่มีหมอทะลุกลางปล้องมารายเดียวเห็นไหมก็หมอยงบอกฉีดวัคซีนสองคนละอย่างสองเรื่องพวกนี้กล้าพูดที่ไหนล่ะ มีฉีดวัคซีนคนละอย่างแล้วโอเคภูมิต้านทานเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรว่าไปโน่น ถึงบอกทำไมหมอมันเงียบผิดปกติเพราะอะไร เพราะว่ามันหายนะแน่นอนเขาเล็งและหายนะแน่นอนเจอผู้นำเฮาเลียนอย่างนี้นะไม่มีพื้นฐานแก่นสารอย่างนี้นะตาย
ถ้าเปิดนะ อืม อืม
เอาแต่เอาตัวความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะตาย
ค่ะ
แล้วผิดพลาดมากี่ครั้งแล้วตั้งแต่สมัยก่อนสงกรานต์แล้ว
อืม
จากสองหมื่นกลายเป็นสองแสนกว่าเนี่ยเพราะอะไร
สองแสนกว่า
ไม่ใช่เพราะความถือดีทรนงอวดดีเหรอ
อืม
แล้วไม่จำบทเรียนเนี่ยสำคัญไม่จำบทเรียน
ค่ะ ค่ะ
และคิดว่าตัวเองถูกตลอดเวลา
อืม คืออ่ะย้ำอีกทีหนึ่งคือไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยที่จะเปิดประเทศ
เปิดโอเคเห็นด้วยแต่
แต่ว่า ถ้าเปิด
คุณมีมาตรการรองรับหรือเปล่าล่ะ
เออ ถ้าทำได้ ทำได้แล้วก็ พร้อมเปิดแบบเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน อันนี้คือเห็นด้วยเลยแต่ว่า
หนึ่งวัคซีนคุณก็ฉีดล่าช้า
เออ
ถ้าคุณฉีดสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอว่าใช่ไหมล่ะถ้าคุณวัคซีนคุณฉีดล่าช้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แถมมามาจากไหนก็ไม่บอกต่างหาก มันจะลึกลับดำมืดขนาดนั้นมันมันมันไม่ใช่มันเรื่องสยองขวัญลึกลับดำมืดเป็นนักสืบปัวโรหรือว่าเชอร์ล็อกโฮมมันน่าไล่สืบหรือว่าวัคซีนมาจากไหนไม่ใช่งั้นนะมันเกินภาระของประชาชนเกินไปหรือเปล่า
ต้องให้ไปสืบใช่ไหม ต้องเป็นโคนันกันเงี้ยเหรอ
เออ เป็นโคไงโคนี่โค
อืม ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูโพลดีกว่าค่ะพี่โส เรื่องโพลนะ
อ่ะพอพอพอเกือบหมดเวลาแล้วเลย
นิด้าโพลอ่ะดูตัวเลขเลยพี่โสค่ะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือว่านิด้าโพลเขาสำรวจนะ สำรวจ ความนิยมทางการเมืองรายไตรมาส
อันนี้นิด้านะไม่ใช่ไม่ใช่ของอาจารย์นั่นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ นี่นิด้า มีอีกอันนึง อันนั้นไม่ได้พูดถึง
ซุปเปอร์โพลเลยไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่
นี่นิด้านะ
ซึ่งวันนี้เขามีออกนะ แต่ไม่ได้กล่าวถึงนะ
อ่าคือ
อ่า เราเอานิด้าโพลนะคะ เขาสำรวจความคิดเห็น ของประชาชนกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าตัวอย่าง เรื่องคะแนนนิยมทางการเมือง อันนี้เป็นรายไตรมาส เพราะฉะนั้นตอนนี้คือไตรมาสสอง ผลปรากฏว่า ถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกอันดับหนึ่ง สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่า ยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้พี่โส
เฮ้ยถ้าเป็นผมผมอายนะ
สามสิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์
ถ้าเป็นผมผมอายเลยนะ อายอย่างมากเลยมันสองครั้งแล้วนะ
อันดับหนึ่ง ค่ะ
สองครั้งอย่างน้อยสองครั้งผมไม่ได้กี่ครั้งแต่ว่าอย่างน้อยสองครั้งแล้วที่มาอย่างเงี้ยเป็นผมผมอายนะนี่เขียนเรียงคำพูดสมยศเลยนะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> คือขนาดว่าคู่แข่งแบบ ไม่เท่ากับเราแต่ว่าคนเขายังไม่มีใครอยากจะให้เป็นเลยอันดับหนึ่งกลายเป็นไม่มีใครอ่ะ
แพ้โนโหวตอ่ะ แพ้มิสเตอร์เอ็กซ์อ่ะ
อืม
นะ
เนี่ย ค่ะและอันดับที่สองนะก็ไม่ใช่ติดติดด้วยนะเปอร์เซ็นต์ได้แค่ สิบเก้าจุดสาม
โอ้โหไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยน่าอนาถมาก
กลุ่มนี้กลุ่มไหนนะ
ฮะ
กลุ่มอะไรนะ
กลุ่มติง นี่เพราะกลุ่มติงอย่างเดียว
กลุ่มติง นี่จากในจากในสิบคนเนี่ยมีกลุ่มนี้ยี่สองคน
คงมีกลุ่มติ่งกับผู้ที่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยอ่ะ
อ่าอ่าอย่างละหนึ่งแล้วกัน
อ่า
อ่าพูดแล้วไม่รู้เท่าไม่ถึงการหนึ่งคนติ่งหนึ่งคนในสิบคนมีสองคนนะเป็นกลุ่มนี้นะ
อ่า
ในเกือบสี่คนเนี่ยคือ ไม่มีใครเลยไม่ชอบไม่เอาอ่ะนายกลุงตู่ก็ไม่ใช่นะ แล้วก็อันดับที่สามเป็นคุณหญิงสุดารัตน์ยังมาอยู่ค่ะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งคนกว่าๆนะในสิบคนอืมอันดับที่สี่ก็ยังมาอยู่คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์อันนี้
นี่ก็แปลก
แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
อันดับที่ห้าเป็นคุณพิธา ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า
อ่า
อันดับที่หกเป็นคุณกรณ์จาติกวณิช สามเปอร์เซ็นต์ กว่า
อ่า
อันดับที่เจ็ดจึงถึงเป็นคุณอนุทิน สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จ้ะ
อ่ะรวมทั้งหมดนี้เกิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหม
ฮะ
รวมทั้งหมดเนี่ยสี่ห้าอันดับเนี่ยเกิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหม
เดี๋ยวขอบวกกันนะพี่โสเกินค่ะ เกิน
อ่าไม่ยิ่งหน้าน่ะซ้ำสองเป็นผมผมอายนะ
พี่โสลองดูสิอันดับสองนายกสิบเก้าอ่ะแล้วรองนายกอ่ะได้ สองเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะ
อืม
คุณอนุทินอ่ะ
อ่าคุณสุดารัตน์อ่ะ
นู่นเลยนะ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ แล้วอันดับ ที่เอ่ออันดับที่ อันดับที่แปดบอกไม่ตอบ
อันนี้ถ้าเรามองดูนะ ถ้าคุณอะไรพิธาแล้วคุณอะไรก้าวไกลคุณอะไรนะคุณอะไร
คุณพิธา
คนอื่น คุณคุณหญิงหน่อยนะ
คุณหญิงหน่อย
เท่าไหร่นะ
คุณหญิงหน่อยสิบสาม
สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะนั่นคือ
พิธาห้า
อ่าถ้าคำนึงความจริงว่า คุณผู้นำนักกอล์ฟนะบริหารประเทศมาเจ็ดปีนะ
อ๋อ
ได้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หญิงหน่อยไม่เคยบริหารประเทศเลยนะ
ได้สิบสาม
ได้สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เฮ้ยเป็นผมผมอายนะ
คุณวิ
เจ็ดปีอ่ะได้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นะ เออ
นะคิดดูสิสิบสามปีไม่ได้บริหารเลยนะได้สิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ เป็นผมผมอายนะ
แล้ว
อายจริงๆด้วย
พี่โสขา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะ ถ้าเทียบกับการสำรวจครั้งไตรมาสหนึ่งนะ น้อยลงนี่นะ
ก็ใช่สิ
คือมันทด
แล้วคุณมาอวดอ้างฤทธีอะไรนักหนาว่าคุณเก่งฉกาจเป็นคนที่ขาดไม่ได้ในประเทศนี้
อ๋อ
มาเจ็ดปีสิบเก้าเปอร์เซ็นต์น่ะนี่ไม่ได้คุณหญิงหน่อยบูชาพุทธผู้เจ้าน้อยอย่างเดียวนะเข้าเข้าออกพรรคเพื่อไทยนะ
อาจจะได้ใกล้กว่านี้แล้วนะ
สิบสามเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ
เฮ้ย
อืม
มันไม่ถือว่าเป็นความพิสดารอย่างนี้เหรอ ตายสิ
นะ
แล้วคุณเบอร์สามคุณอะไรเบอร์สามคุณเสรีเหรอ
เบอร์สามไม่เบอร์อ๋อคุณหญิงหน่อยเสร็จปุ๊บเป็นคุณเสรีพิสุทธิ์
อ่ะเท่าไหร่
สิบเอ่อเสคุณแปดเปอร์เซ็นต์
อ่ะแต่ทั้งไม่เคยเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปอ่ะ <laughs> ไม่แล้วเป็นสสสมัยที่สองมั้ง นะ เฮ้ย มันยังไงกันมันอย่างเงี้ยมันคิดดูสิอ่ะว่า
ค่ะ นี่
มันอะไรมันจะลอยถ้วยขนาดนั้นน่ะ
เจ็ดปีเจ็ดปีเจ็ดปีสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดปีสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กับกับกับเป็นแค่ผบตรแค่เจ็ดเดือนนะเจ็ดแปดเดือนเองนะ
ค่ะ
เจ็ดแปดเดือนเองนะไม่ถึงปีด้วยอ่ะ
เจ็ดเดือน ค่ะ
ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีเลยนะ
ค่ะ
ยังได้ตั้งเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ นี่คือ ความน่าอนาถ
อืม
ของชาติที่เป็นอยู่แต่นั้นคุณจะมาอวดอ้างว่า ไม่เอาตู่ไม่เอาลุงตู่จะเอาใครนะ
เอาใครนี่นะ
โปรดอย่าถามเอาปี๊บคลุมหัวแล้วหนีไปไกลๆได้เลย
<laughs> โอ้ย แล้วดูคนร่วมเรือของท่านสี่สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณจุลินทร์เนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะพี่โสอันดับสิบนู่นน่ะ
โอ้มันพูดถึงแล้วนั่นพูดถึง แพ้กับพวกที่ไม่ตำแหน่งอีกคุณอะไรคุณพิธาเท่าไหร่นะ
คุณพิธาห้าเปอร์คุณพิธาคุณพิธาอันดับที่ห้าห้าเปอร์เซ็นต์
เสียหนูกับกับจุลินบวกกันยังสู้พิธาคนเดียวไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้
มันยิ่งไม่น่าหนากว่าเลยงั้นอ่ะ อะไรมันจะหลุยถ้วยกันนะประเทศนี้
อืม เนี่ยทีนี้มาดูพรรคบ้างดูรายรายพรรคบ้างพี่โสนี่ก็น่าสนใจ ก็ถามว่า พรรคการเมืองที่ประชาชนจะสนับสนุนถ้าถามวันนี้ อันดับที่หนึ่ง สามสิบสองกว่าเปอร์เซ็นต์บอกไม่สนับสนุนพรรคอะไรเลยค่ะ
<laughs> จะไหวแล้วประเทศนี้ฮะ
แล้วพอเออ
แต่ว่าแสดงคนฉลาดเยอะนะ
เออสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
แสดงคนเลือกคนการที่ไม่เลือกนายกคนใดคนหนึ่งนะแสดงคนฉลาดเยอะ
ค่ะ
ไม่เลือกพรรคอะไรเลยนะแสดงคนฉลาดเยอะ
ค่ะ เออนะ แล้วถ้าเกิดว่ายึดตามข้อที่ถามว่าใครเหมาะเป็นนายกใช่ไหมอันดับสองต้องเป็นพลังประชารัฐใช่ไหมพี่โส เพราะว่านายกลุงตู่เป็นตัวแทนนายกมาจาก
อ่าอ่าอ่า
แต่อันนี้อันดับสองถามพรรคการเมืองนี้นะ ไม่ใช่พลังประชารัฐนะจ๊ะ
อ้าว
อันดับที่สองเนี่ยกลายเป็นพรรคเพื่อไทยได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ้าวก็เท่ากับนายกลุงตู่ เท่ากับนายกลุงตู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ฐานเป็นนายก
ใช่
แต่ถ้าเป็นพรรคเท่ากับลุงตู่
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดเทียบเอาอย่างนี้เลยนะ สิบเก้า ของพรรคนะ เพื่อไทยได้ สิบเก้าจุดสี่ ลุงตู่เมื่อกี้เมื่อกี้ถามเป็นว่านายกอ่ะ ได้ สิบเก้าจุดสาม นะ
อ่าใช่อ่า
พี่โส อันนี้ถามนะ ไม่ได้ไม่ได้ขยี้นะ ถ้าไม่มีสวจะได้
ไม่มีสมไม่มีสวก็จบเฮไปแล้ว
<laughs> จะได้เป็นไหม
ไม่ได้ไม่มีไม่ได้เป็นแล้วไม่เป็นอยู่แล้ว ถ้าไม่มีสวประชาธิปัตย์ก็ไม่เอา จุดไอ้นี่เสี่ยหนูก็ไม่เข้าไปเพราะเขามันมีสวอยู่เขาถึงเอาไง
เออ
ถ้ามีสวเขาจะเอาไปทำไม
เออ
สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วเมื่อสักครู่นงบอกใช่ไหมว่า อันดับที่หนึ่งเนี่ยคือไม่สนับสนุนพรรคอะไรเลยนะ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองเป็นเพื่อไทย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กว่า
นี่ฐานก็มีอยู่แล้วไง
และอันดับที่สามก็ยังไม่ใช่พลังประชารัฐอีก
ไม่มีฐานเป็นพรรคใหม่นี่
อันดับที่สามเป็นก้าวไกลนะพี่โส
อ่านั่นคือเขามีฐานเป็นเสียงสสแปดสิบไม่ใช่เหรอ
อ๋อเขาได้ครั้งที่แล้วเขาได้จำนวนสส
ใช่
มากเกินคาดอ่ะ
ใช่
ก้าวไกลได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งอ่ะ
อ่า
แล้วอันดับที่สี่ถึงค่อยเป็นพลังประชารัฐได้แค่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เพราะมันแกงหัวผสมจับชายไง
อืม
มีร้อยพ่อพันแม่มาผสมปนเปกันนี่ไง
ค่ะ
มันไม่มีฐานที่แท้จริงไงมันมีฐานแต่ละคนแต่ละคนที่มาแต่ฐานพรรคไม่มี
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมล่ะ ฐานพรรคไม่มีเพราะมันพรรคเกิดใหม่
เนี่ยเพิ่งเกิดมารอบเนี้ยอืม
พรรคที่รวมหัวกันสมหัวกันมาใช่เอามาจากโน่นซ่องนั้นมาซ่องนี้ในบ่อนนั้นบ่อนนี้มาผสมหัวกันมากลายเป็นก๊กนี้ไปก๊กหนึ่ง
เมื่อเมื่อวานมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งโพสต์มาบอกว่า จากสี่กุมารมาจนถึงสามมิตร แล้วก็เหลือ อะไรนะพลังอะไรนี่นะ
อ่า
คนนี่นะ
อืม
สามสี่แล้วก็ถอยมาเรื่อยๆนะ เนี่ยเออ
นี่คือสภาพที่น่าอนาถเหลือเกิน <laughs> สำหรับการเมืองประเทศไทยซึ่งไม่มีอนาคตอะไรเลยนะ <laughs> เป็นการเมืองน้ำเน่าจมปลักอะไรนะจมอะไร อะไร
โจมปลาก
จมปลักดักดานไม่ใช่ที่ติดลมจมปลักดักดานช่วงนิรันดร์การเป็นอย่างนี้แหละครับ
ติดลม เติมช่วงนิรันดร์การมาอีกแล้ว
ใช่ <laughs> ช่วยกันประสานกันนะ
ติด ติดติดลมจมปลักดักดานชั่วกาลปวสาน
ดักดาน อ่า
เนี่ย พรรคพลังประชารัฐอันดับที่สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ห้าค่อยเป็นประชาธิปัตย์ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยเป็นเสรีรวมไทย สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อไป
เขาเป็นพรรคเล็ก
อันดับเจ็ด เป็นพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งเรายังนึกไม่ออกเลยว่าใครนะ แล้วค่อยเป็นอันดับที่แปด ภูมิใจไทย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อ่าพรรคบุรีรัมย์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ไม่รู้แม่นไม่แม่นไม่รู้เป็นอย่างนี้แหละแต่วันนี้ได้เขาถือว่าเขามีมาตรฐานระดับหนึ่ง น่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเพราะเขาเป็น เป็นทีมวิชาการโดยแท้ ไม่ให้นั่งตาเปิ้ลแล้วเมย์กรอกตัวเลขเองไม่ใช่
<laughs> พี่โส แล้วไปดูได้จริงๆมันมีรายละเอียดที่เขาเขาแผ่แผ่หมดเลยว่า กลุ่มตัวอย่างเขาเนี่ยเป็นกลุ่มอายุเท่าไหร่เรียนหนังสือการศึกษาเท่าไหร่อะไรยังไง
พรุ่งนี้ว่ากันต่อ
ใช่ค่ะก็ลองไปลองไปดูเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อที่จะได้ประกอบว่าท่านโอเคไหมเชื่อไหมโพลนี้นะคะ
ใช่ อ่าใช่
อ่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับ News Hour ชั่วโมงข่าวสุดสัปดาห์พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่อีกวันหนึ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ